ช่อง 7 HD ร่วมใจประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำกว่า 1,000 ชิ้น แสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD พร้อมด้วยนักแสดงผู้ประกาศข่าวและพนักงานช่อง 7 HD รวมถึงน้องๆนักฟุตบอลจากโรงเรียนหมอนทองวิทยาร่วมทำกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นสีดำเพื่อแสดงความอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงโดยริบบิ้นสีดำกว่า 1,000 ชิ้นจากฝีมือของจิตอาสาช่อง 7 HD ที่ร่วมกันทำในครั้งนี้จะนำไปแจกจ่ายให้กับพนักงานและผู้มาติดต่อที่ช่อง 7 HD เพื่อนำไปติดที่เสื้อแสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระพันปีหลวงต่อไปครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ